ส่วนแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ให้นักเรียนเติมคำตอบนะครับ ก็โดยที่เราต้องอ่านโจทย์
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีผู้ปกครองนะครับที่ได้ดูแลนักเรียนนะครับในการเรียนการสอนนะครับ ในวันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการประมาณค่าไปแล้วนะครับ ในหลักอาจจะเป็นหลักพันหลักหมื่นนะครับ หรือหลักแสนนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูต่อนะครับว่าการประมาณค่าเนี่ยเราจะประมาณค่าในทิศทางใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม
สวัสดีครับเด็กๆ เราจะมาทบทวนในการประมาณค่าก่อนเนาะ ในการประมาณค่านี้นะครับ นักเรียนจะเกิดปัญหาว่านักเรียนจะตัดค่ายังไงเอ่ย จะตัดตัวเลขได้อย่างไรนะครับ <coughs> ดังนั้นให้เรามาพิจารณาตัวเลขตัวนี้ก่อนนะครับ ในกรณีที่หนึ่ง เราจะมีการตัดตัวเลขทิ้งนะครับ เราจะมีการตัดตัวเลขทิ้งเนี่ยเราจะตัดทิ้งในลักษณะไหนนะครับ นี่ก็คือการตัดทิ้งเนาะนะครับ ในการตัดทิ้งนี้นะครับ ให้นักเรียนดูว่าจะมีตัวเลขใดบ้างหนึ่งนะครับ ก็คือเลขหนึ่งลูกนะครับ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ ถ้าเราเจอตัวเลขในลักษณะนี้ให้เราตัดทิ้งเลยนะครับ ต่อมาถ้าเราจะบวกบ้างล่ะลูกนะครับ ถ้าเราจะบวกนะหรือการเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้ามันจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเลขอะไรบ้างลูกนะครับ เลขห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในการเพิ่มขึ้นนะครับ ในการเพิ่มขึ้นเราจะเพิ่มขึ้นแบบไหนล่ะนะครับ เราเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ถ้าครูเกมตั้งเป็นหนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เขียนเลขห้าใหม่ก่อน ถ้าเราจะเอาจำนวนเต็ม เอาเต็มร้อยก่อนนะครับ เราจะทำให้เต็มร้อย เต็มร้อยนะนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนจำนวนเต็มร้อยนะครับ จำนวนเต็มร้อย เราต้องการเปลี่ยนจำนวนนี้นะครับเราก็ต้องมาดูหลักก่อนหน้าก็คือหลักสิบนะครับ หลักสิบนี่คือเลขเจ็ดเนาะนะครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดมันต้องเพิ่มขึ้นหรือว่าตัดทิ้งลูกเลขเจ็ด เลขเจ็ดอยู่ในส่วนไหน เลขเจ็ดอยู่ในนี้มันต้องเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อมันเพิ่มขึ้น ก็ได้ค่าประมาณเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน หกร้อย นะครับนี่คือเต็มร้อย โอเคนะครับตัวอย่างที่สอง ถ้าตัวอย่างที่สองเป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อย สี่สิบเก้า ให้ทำเป็นจำนวนเต็มร้อยเช่นเดียวกัน จำนวนเต็มร้อยเราก็รู้แล้วนี่ ว่าเราต้องทำ จำนวนนี้นะครับเราก็ต้องดูที่หลักสิบนะครับหลักสิบจะทำหลักร้อยต้องดูหลักสิบนะครับ หลักสิบเป็นเลขสี่เราก็มาดูว่าเลขสี่นี้มันอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่างนะครับคำตอบก็คืออยู่ด้านบนนะครับเราจะต้องตัดทิ้งนะครับ เลขสี่ตัดทิ้งตัดทิ้งคืออะไรตัดทิ้งเราก็เขียนเลยว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อยถ้วนนะครับก็คือตัดทิ้งนั่นเองนะครับ ตัดทิ้งไปเลยสองตัวนี้ตัดทิ้งไปเลย นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำ หลักพันนะครับเราลองมาดูหลักพันนะครับ <coughs> เต็มพันนะครับ ถ้าเราสมมุติตัวเลขขึ้นมาเต็มพันนะครับครูจะสมมุติตัวเลขเป็น หนึ่งหมื่น สามพัน สองร้อย เจ็ดสิบเก้าและหนึ่งหมื่นสามพัน ห้าร้อยขออภัยเป็นเจ็ดร้อยดีกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้านะครับ เราจะทำให้สองจำนวนนี้นะครับเป็น ค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งสินะครับข้อที่หนึ่ง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับเราจะทำเต็มพันใช่ไหมเราก็ขีดไว้เลยเต็มพัน นะครับเราจะทำเต็มพันนี่นะครับ ถ้าเราจะทำเต็มพันเราต้องดูที่หลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยเป็นเลขสองนะครับหลักร้อยเป็นเลขสอง ถ้าหลักร้อยเป็นเลขสองอยู่ในส่วนของตัดทิ้งนะครับเราก็ต้องตัดตัวเนี้ยทิ้งไปเลยนะครับตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้วนนะครับ นี่คือตัดทิ้งนะครับต่อมาอีกจำนวนหนึ่งนะครับทำเป็นจำนวนเต็มพันเราต้องทำจำนวนเต็มพันใช่ไหม ถ้าทำเต็มพันต้องดูหลักร้อยลูกหลักร้อยเป็นเลขเจ็ดเราก็ขึ้นมาดูว่าเลขเจ็ดเนี่ยต้องเพิ่มขึ้น หรือตัดทิ้งนะครับปรากฏว่าเลขเจ็ดอยู่ในการเพิ่มขึ้น เราก็จะเพิ่มนะครับเพิ่มก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น สี่พัน นะครับ โอเคนะครับครูเกมคิดว่าตัวอย่างทั้งสี่ตัวอย่างนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจในการประมาณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ในการหาค่าประมาณเขาจะบอกว่า ค่าประมาณเนี่ย เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะนะครับตรงนี้คือจำนวนเต็มหมื่น ตัวนี้คือเต็มแสน และตรงนี้ก็คือเต็มล้าน ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะครับอย่างข้อหนึ่งนะครับเราก็จะตอบว่านะครับดูข้อที่หมื่นนะครับดูนะ ถ้าค่าเขาจะเอาค่านี้เราก็ต้องมาดู ค่าประมาณตรงนี้มันเนาะหลักร้อยนะครับฉะนั้นแล้วค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นในข้อนี้ก็ ขออภัยขออภัยนะครับขออภัย ครูเกมดูหลักผิดนะครับเอาใหม่นะ ถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นโอเคตรงนี้นะครับ หลักหมื่นนะเราต้องมาดูที่เพื่อนมันก็คือหลักนี้โอเคอันนี้ถูกแล้วนะครับผม เรามาดูซิว่าถ้าค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่น ของ หนึ่งล้าน สี่แสน เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเอ็ดจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มาดู ว่า เก้าหมื่น เนี่ยมันมี สี่พัน ที่ที่จะต้องเป็นหลักที่เราพิจารณาเนี่ยถึงห้าหรือเปล่าถ้าเกินห้าเราจะบวกแต่ถ้าไม่ถึงห้าเราจะปัดทิ้งนะครับ ถ้าเลขสี่มันไม่ถึงห้าใช่ไหมลูกก็ต้องปัดทิ้งก็จะกลายเป็น หนึ่งล้าน สี่แสน เก้าหมื่น ถ้วนนะครับผม โอเคไหมต่อไปค่าประมาณจำนวนเต็มแสน ถ้าเขาถามถึงค่าประมาณจำนวนเต็มแสนใช่ไหมครับ เขาจะเอาเต็มแสนใช่ไหมเราก็ต้องมาดูที่หลักข้างกันก็คือหลักหมื่นนะครับเก้ามากกว่าห้าหรือน้อยกว่าห้าครับถ้าเก้ามากกว่าห้าเราจะต้องปัดขึ้นนะครับถ้าปัดขึ้นก็จะกลายเป็นหนึ่งล้าน ห้าแสน ครับหนึ่งล้านห้าแสนนี่นะครับผม ต่อไป เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านนะครับเต็มล้าน ข้อนี้นะข้อนี้นะเต็มล้าน โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การทำจำนวนเต็มล้านก็คือจะต้องดูที่หลักอะไรลูก นะครับ ถ้าจะทำเต็มล้านต้องมาดูที่หลักแสนไงลูกนะครับ เต็มล้านต้องมาดูที่หลักแสน นะครับ เลขสี่นะครับถึงเลขห้าไหมครับ หลักการคือถ้าเกินห้าให้ปัด ถ้าไม่ถึงห้าให้ปัดทิ้งนะครับ ถ้าเกินห้าให้ปัดขึ้น ถ้าไม่ถึงห้าให้ปัดทิ้ง ฉะนั้นแล้วจำนวนหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านสี่แสนถ้าสี่เนี่ย เลขสี่เนี่ยเขาไม่ถึงเลขห้านะครับ ก็ให้ปัดทิ้งนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งล้านถ้วนนะครับ โอเคสำหรับข้อการประมาณค่า หนึ่งจุดเก้า นะครับผม ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันตัวนี้ให้เราเขียนจำนวนนะ จำนวนที่มีค่าประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ให้เราเขียนสามจำนวนนี้ลงไป นะสำหรับหน้าที่ สิบหก นะครับ ข้อที่สอง ต่อไปหน้า สิบเจ็ด นะครับ ให้เราระบายสีลูกโป่ง ตัวนี้ทำง่ายนะครับ เราก็ดูว่าค่าประมาณ จำนวนเต็มหมื่นของ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราก็นำสีมาระบายสีให้เรียบร้อยนะครับผม